อ่า
มาครับ
โอ้
ต่อเมื่อกี้ไฟดับ
ม้าม้า
ไฟดับไฟดับ
โอ้ย
บ้านผมไฟดับ
อันนี้อะไรครับ
นะครับ
ม้า
มะ
ไฟมันดับนะครับ
ผ้าขาวม้า
ขออภัยนะครับเมื่อกี้ไฟดับ
ไม่ใช่
โอ้โห
บุ๊บลงไปเลย
ม้า
นะครับแล้วมันก็หลุดทั้งหมดเลยแล้วก็เปิดไลฟ์ใหม่เนาะโอเค
ม้าอะไรเล่า
มาต่อ
ม้าลาย
ไฟแถวบ้านผมดับแสดงว่าเปิดแอร์กันหนักหน่วงสินะ
โอ้โห
มา
โหลดกระชากกันสินะแถวเนี้ย
เฮ้ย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 
ผีเสื้อสมุทร
โอเคต่อ
เก่งอ่ะ
สุดยอด
รู้มือรู้มืออ่ะต่อต่อต่อ
อุ้ย
สวัสดีฟิลครับเมื่อกี้ไฟดับเปิดไลฟ์อีกรอบหนึ่ง งามไส้
มองหามอง
นะครับผม
หาทายทาย ไม่ใช่
แป๊บหนึ่ง
อ่าเหมือนพี่จะสื่ออะไรบางอย่าง
อุ๊ยอันนี้ยากนะอันนี้ยาก
ใช่ อันนี้ก็คือละครใบ้
ยากยิ่งใหญ่อ่ะ
ทักทาย นกกระจอกเทศยีราฟ
โอเคครับผม
อะไรอ่ะ
โอ้ยาก
เอ อ
อีกที
โอ้โห
เอาแล้วเว้ย
เฮ้ยมีหลายแบบเลย
ส่องสัตว์ส่องสัตว์นักท่องเที่ยว
อ๋อ
ไม่ใช่อะไรอ่ะนักท่องเที่ยว
เออนี่
สัตว์ สัตว์ สัตว์อะไร สัตว์อะไร
โอเค
สัตว์เหรอมีคำว่าสัตว์ใช่ไหม
อ่า
สัตว์อะไร
อ่า
ศัตรู สัตว์อะไรวะนักล่า คนดูแลสัตว์อะไรวะ
โอ้โห อ่า
ชี้ชี้ พื้นพื้นดิน อะไร
เฮ้ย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 
เอามาเลย สวนสัตว์
เฮ้ย สุดยอดสวนสัตว์ <laughs> ลงทุนน่าดู
เก่งมันก็ได้แชมป์โลก
เฮ้ย
อ่ะต่อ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 
เก่งอ่ะ
สุดยอดเลยครับอ่ะ
มีใครอยากไปไหมอ๋อร้อนร้อน
โอ้ยเฮ้ย
ร้อนทะเล พัดพัด พัดลม
โอ้โหชนะแน่นอนแบบนี้
มีเสียงด้วยนะคะ
รับรองได้เลย
หมดยังเนี่ยยังเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
คนเก่งของผม
โอ้ย
ไฟไฟ หลอดไฟ
เฮ้
เออ
เก่ง
ย
อ๋อใช่เลยเหรอโอเคหมดแล้วเหรอ
มากครับ
อ๋อยัง
โอ้ย
แอปเปิล
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะถูกแล้วถูก
อ้าว
เก่ง
แล้ว
แล้ว
เกินครับผม
อยากไปอีกอยากไปต่อ
พวกคนขี้แพ้อย่างนี
<laughs>
อะไรอุ้ยอุ้ยอันนี้
้
เก่งมากอ่ะ คนลุกเก่งมากคนลุก
เอฟเฟกต์อะ หือ เอาไปบ้านเรา
พิซซ่า
อุ้
โอ้ย
โรตีสายไหม สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผม
โรตีโรตี โรตีสายไหม
เมื่อกี้ไม่ใช่ความผิด Official หรืออะไรความผิดผมเองคือไฟดับที่บ้าน
เฮ้ย หมดแล้วเหรอ
หัวเราเหรอ
นะครับ ดับมันน่าจะโหลด
โอ้
คนน่าจะกลับบ้านแล้วเปิดแอร์กันร้อนอะไรเงี้ย
ย
อ่
ไม่เป็นไร
มันก็เลยบึ๊บวับ
พวกคนขี้
คน
ไปแป๊บหนึ่ง
แพ้อย่างนี้
ผมก็ว่าอยู่เฮ้ย
เอาเลยอีกข้อเอามา
เอ้า
เอาเลย
เครื่องเป็นไรวะ
อ๋อยัง
มาไปดูเราเตอร์เอาเราเตอร์กระดับด้วยไปหมดเลย
อ๋อเล่นได้อีกรอบ เล่นได้อีกรอบ
ล่อเอามา
เฮ้ย
ไฟดับของแท้
อุ้ยอยากลองแก้
เอาใหม่เอาใหม่
อยากลองแก้ตัวนี้หนูชนะ
ไม่เป็นไร
อ้าว
พวกคลั่งรัก
โฆษณาสักครู่ครับ
เฉยๆ ไม่รู้สึกอะไร
เดิมไหมนิชา
ท้ายสุดนี้สิ่งที่อยากบอก
ที่สลับกัน มา พี่เชื่อในตัวนิชานะ เอา
Round two
go ว้าว
โอ้โห
อะไรอ่ะ ปลาดาว
กลับมา นก
ฮะ
บุญนี่เฮ้ยพี่จริงทำไมอ่ะทำไม
ตัวเนี้ยเหรอ
หมีแพนด้าแดง แดงอะไรอ่ะเฮ้ย
เกดไปเป็นตัวนั้นตอนไหนอะ
อะไรอ่ะ ไม่อยากไปไม่อยากตายแล้ว สองนก สองนก นกอะไรนกอะไรเนาะ
หนูลองทายเออ
นกตาดำนกอะไรอะนกตาดำนก
สวัสดีรอบที่2ครับคุณปื้มครับผม ไฟดับเนาะขออภัยด้วยครับผม
เพนกวินนกเพนกวินเหรออะไรนก
อ่ะพฤติกรรมสิ่งนี้เป็นยังไงลองทำดูพฤติกรรมสิ่งนี้เป็นไง
อะไรนกอะไรอะ นกอินทรีไม่
เอาข้ามข้ามข้ามเอาข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้าม อันนี้
อันนี้เข้ามายัง
ได้
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว
เต้น ดุกดิกกระดิก อมกินข้าว อะไรอ่ะ เยี่ยมอุ้ยดีมากดู
สัมพันธ์กับ กินข้าว
สเตจร้องเพลงสอบ กินข้าวโรงเรียน อะไรอ่ะ
ดูท่าดีๆลูกดูท่าดีๆ
แมงกะพรุน ปลาหมึก
เออ ดู วู้ ไปกันต่อ อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย เอ้า อ๋อ นึกว่าผิดสายพันธุ์ ตา
ยอดเยี่ยม
อ่ะต่อต่อต่อ
โอ้ ต้องช่วยกันแล้วล่ะ โอ้
เปิดหมวก
มีมารยาทซะด้วย
รวย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รวยอะไรอะ
รวย
อะไรอะอ๋อแคชเชียร์
โอเค
ร้านสะดวกซื้อคิดตังค์ จ่ายตังค์โปรยเงิน อะไรอ่ะ
อันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยอมรับว่ายาก โอเคอ่ะข้ามข้ามข้ามไปไป
อ่า โอเค
เราสามารถใช้คำใบ้ได้นะลูก ได้รอบหนึ่งอ่ะข้ามก่อนข้ามก่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีนะครับ
อันนี้ เหมือนเดิมเลยอะ
อะไรอ่ะ อร่อย ฮะ อะไรอ่ะ
ไปนั่งอยู่ด้วยกันไป
ฮะ อืม ดูหนัง ป๊อปคอร์น
อ้าวอ้าวอ้าว
โรงหนัง
เยี่ย
อ่ะ
ไปต่อครับ
อะไรอ่ะ
แต่ว่าแล้วไง
แม่ แม่นม
อะไรนะแม่นม
แม่ แม่แม่กินแม่ดื่มแม่ แม่คลื่นแม่ทะเล
โอ้ยเกือบแล้วนะ
โอ้โห
แม่ทะเล
เลยไปเลย
ใกล้มากใกล้มาก
คำนั้น ออกจากปากยากมากเลย
ถูก
แม่คลื่นแม่ทะเลจะบ้าตาย
แม่ทะเล
แล้วแม่ขึ้นไปทะเล
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
เอาคำต่อไป
ไปต่อครับ โอ้โห
ไก่
เอ้ย
ไก่กระทะไก่ผัด
ถึงว่าเมื่อกี้ทำไมไรหมุนอ๋ออ่านทันเมื่อกี้
ไก่ เกาหลี
เอ้ย
นั่งอยู่ๆก็วืบดับหมดนะครับไฟแถวบ้านผมดับ
ใช่ใช่ใช่ ไก่เกาหลี
ไก่
แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่แสดงว่าคนเปิดใช้อะไรบางอย่างพร้อมกัน
ไก่ผัดซอสเกาหลี ไก่
ซะยากเลย
ไก่
ร้อนอ่ะ
แคบแคบแคบลงหน่อย
ไก่ผัดไก่ทอด
โอ๊ยอะไรอะไร
ไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดก็มา
คิดใกล้ๆคิดแคบๆ
ไปต่อครับ
โอ้
โอ้นี่ยากอยู่นะคำท้ายเนี่ย
อะไรการ์ตูน โมเน่ น้องแพลว เคฟ
เฮ้ย
อะไรอะไร
เคฟเย็น
โอ้ ได้ว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
คำสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวให้กลับไปทวนคำแรก
โห
อะไร ชานมไข่มุก
เดี๋ยวกลับไปคำ
ไม่ธรรมดา
จะกลับไหมคะพี่
ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยแม่กลับได้ไหมกลับไม่ได้แล้วแม่
ไม่กลับไม่กลับแล้ว
อ๋อ แต่เขารู้แล้วจะไม่ได้เอาหมด
กลับไม่ได้แล้วแม่
อ๋อใช่โอเคได้ไปเท่าไหร่นะจ๊ะ
หมดรอบ
ได้ไป 8 คะแนน
9
แปดแปด
8
8 คะแนนเนาะ
แปดคะแนนโอเค
8โอเคได้ไป8 อุ้ยดีขึ้นตั้ง1คะแนน
โอเคจ้ะแม่ เลิศมาก
กำลังจะจิ้นสุดทางแพ้ละ
ป่ะ
ดีขึ้นมาตั้งคำหนึ่งเนี่ย
จริงได้มาตั้งคำหนึ่ง
เอาที่ตลกตลกอะพี่ <laughs>
<laughs> แต่หนูว่าเมื่อกี้ก็ตลกอ่ะ
เออ อืมอ่า
อืม
จะได้ชนะขาดเลย
อืม
โอ้โห
เราเล่นเราเล่นนะเราเล่นนะ อันนี้ไม่เบา
จบอาร์เทมิสแล้วเหมือนจะแพ้ อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลโอเค
มาฮะ round two อุ้ย
วะ
ปลาไง ปลาไม่มีสมอง
ปลาไม่มีสมอง
ปลา ปลาทอง
สุดยอด
เออ เนี่ย
อุ้ย
นกนก นกแก้ว
สุดยอด
ถูกแล้วค่ะพี่ เปลี่ยนต่อไป
เออเขาไม่ยอมเปลี่ยนพี่ทำอะไรอยู่
เฮ้ย
อุ้ย
เออ
สล็อตสล็อตไม่ใช่
แม่ น้องแพรก็ใบเต็มที่จริงๆนะครับ <laughs>
ได้พี่
โอ้โห
เกาะไง
ไม่
อ๋อ
ลิง
ลิงเลย
แก่
โอ้โห
แก่
อ๋อ
ไม่ใช่
เล่นคำเล่นคำ
ยากอยู่
ไปฮะ เอาเลย
จะเอาให้ได้นะครับ <laughs>
สัตว์ เต่าเต่า
โอ้โห
แกเนี้ย
โอ้โห
อ๋อ เผื่อได้ท่าใหม่ๆ
<laughs> วันได้ทำใหม่
อุ้ย
อุ้ย
โห
แต่หนูว่าไม่ยาก
อุ้ยโอ้โห
ๆโอ้ย
ตกใจ เอาไม่ใช่ ช็อตช็อต
โอ้โห
<laughs> น้อง
อะไรอ่ะ
น้องแพร
ตลกอะอยากเห็นอีกเยอะๆอะ
สะดุ้งสะดุ้ง
น้องแพรเต็มที่กับชีวิตมาก
ไม่ใช่
คืออันนี้อยากให้ซีเจมีละครใบมากแล้วส่ง
กลัวกลัว
เออสนุกอ่ะ
<laughs>
จริงส่งพี่แพรกับพี่จริงไปเล่น
เออ โอ้โห
เม่นเม่น
เออ
เนาะ
ว้าว
พยายามเต็มที่แล้ว
คือแบบ กะไม่ข้ามเอาให้หมดอ่ะสุดยอดมาก
ไปไปไป โห
โอ้ย อันนี้จะต้องใบ้ แบบอื่น
ยังไงดี
เออต้องไม่แบบบืดปะ
แบบอื่น
เต้นเต้น ฮูลาฮูลาฮาวาย
ใกล้ละเกือบละ
อะไรอะ ระบำ ระบำอะไรวะระบำว่า
เออนี่
เก๊กหล่อ เขาหนวด หนวดไงไม่ใช่ ผู้ชาย
ใบเต็มที่จริงๆ
เออ
บอกให้เต้นเพลงไซโยนาระ
ระบำผู้ชาย
ไซโยนาระคลออ่ะ
อ่า อันนี้นี่
ผู้ชาย
อะไรครับ เฮ้ยถ้าหนูเป็นพี่เกดหนูเครียดอ่ะ
เออ
อุ้ย
ถ้ามองจริงๆนะ
ผู้ชายว่ายน้ำ
จริงๆกำลังใบ้อยู่
อ่า
มันอยู่ใกล้มากเลย เอาแล้วเอาแล้วยังไงดี
ขออีก อ่ะขอใช้คำยังไม่ได้ใช้เลย
อ่า
คนคิดคำยังบอกกันยากเลย
เอาแล้วประชุมทีม
ประชุม ยิ่งใหญ่มาก
จะเอาให้ได้
อ่า
เออ
ต้องเอามาประกอบรวมกัน
ประกอบกัน
ประกอบประกอบ
ผู้ชาย ผู้ชายขายน้ำ
โอ้
<laughs> ผู้ชายขายน้ำ
สถานที่
โห
อะไรอะ
โหดมาก
อะไรวะ
ลูกเกดเธอคิดอะไรอยู่ลูกเกด
ผู้ชายสระว่ายน้ำไง ไม่ได้ผ่านเลยไม่ได้ไม่ได้
ข้ามเหรอ
ไม่รู้
ข้ามแล้วค่ะข้ามแล้ว
ไม่ได้
เต็มที่กับชีวิตแล้วไม่ได้นะ
ค่ะ โอ้ ฮะ
โรงเรียน
โอ้ย
เออ
อุ้ยได้เฉย
เอออะไรแบบนี้อะเมื่อกี้ไม่ได้
สุดยอด
อุ้ย
เอาแล้วอยู่ในโรงเรียนด้วย
โอ้ยการละคร
ห้องสมุด
โอ้โห
เฮ้ย
อีกอันนั้นอะไรอ่ะ
โอ้โห
อ๋อยังไม่หมดเหรอ
โหอันนี้ยากนะ
กินกิน น่อง น่องหมู
เกือบ
เฮ้ยอ่า
ขาหมู
อะไรฮะ
รวม
โห ทุกขั้นตอน
ขาหมูรวม ข้าวข้าวข้าวขาหมู
เออ
สุดยอด
ขาหมูรวมยังไม่หมดอีกเหรอ
อุ้ย ดี
โอ้ย
ดี
อะไร อะไรอะ
เออ
ราดหน้า
โอ้โห แม่สงสารคนใบ้เหลือเกินวันนี้
ไม่หมดอีกเหรอ
อุ้ย
บาร์บีคิว ลูกชิ้น
อุ้ย
ลูกชิ้นย่าง
เฮ้ยอีกนิดนึงโอ้โหสุดยอด
อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อชายหาดด้วย
จบเตรียมขายของ
ขายน้
แต่ลูกเกดไหวพริบดีมาก
ร้านค้าไง
ชายหาดอ่ะ
ยิ่งอยู่ยิ่งรักเธอ เพราะว่าเธอเก่งมาก
ำอะไร
หนูดูหนูยังเหนื่อยเลยพี่
ทำไมเราไม่เต้นอ่ะพี่
อันไหนอ่ะ
จ้องมองตาจ้องมองกันเธอฉันบนหาดทราย
โอ้พี่คิดไม่ถึงอะลูกพี่อันนี้อยู่เลย
ตอบสถานที่เลี้ยงเด็ก
โอเค
อูแต่รอบที่สองเหนื่อยมาก
โอเค จบแล้ว
เย้
Yeah
บอกเลยว่าเหมือนเชียร์มวยเลย
จริงแม่
ขอบคุณที่ร่วมเชียร์ไปกับเรา
เรามีบทลงโทษไหมนะ
นั่นนี่
ไม่มีไม่มีรอเล่นรอเล่น
บทลงโทษเดี๋ยวรอติดตามใน TikTok
เออเนี่ยพี่เขาบอกว่าแล้วแต่เรา
เดี๋ยวหาบทลงโทษก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้เลยอ่ะใกล้ๆกันหน่อย
โอเค เล่นกันมาเยอะแล้วมา
ครับผมปักตะกร้า
มาปักตะกร้ากันหน่อยดีกว่า
โอเค
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยโอเคซ้ายอีกเหรอ
blocking
โอเค
เป็นไลฟ์ที่สนุกวันหนึ่งเนาะวันนี้น้องเต็มที่กันมากนะครับผม
นิชา
โอเคครับ
เดือดเดือดเลย
ขอฝากเพลง ขอฝาก original song ของพวกเราด้วยนะคะ ซิงเกิลที่ 10 ค่ะ ได้ไหมค่ะ
ครับ
เย้
แล้วก็มีเพลงรออีกหนึ่งเพลงนะคะ Baby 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 ค่ะ
แล้วก็เพลงเดบิวต์ของพวกเรารุ่น 4 นะคะ เฮตาเรทัจิโยหรือว่า
สิ้นสุดทางแพ้
ถึงวันนี้จะไม่สิ้นสุดก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราอีกยาวไกล
ว่าไม่เป็นไรอีกยาวไกล
เลิศมาก และแน่นอนว่าสิ่งที่เลิศไม่แพ้กันนะคะแม่ ก็คือเราห่างหายจากรถโชว์กันไปนาน และแน่นอนว่าเรากำลังจะกลับไปเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นี้
Yeah
ที่ 21 แล้วก็ 22 นะคะ ที่ลานโปรโมชั่นชั้น B Pacific Park ศรีราชา จังหวัด
ชลบุรี
มาหากันเยอะๆ
บอกเลยว่า setlist
เลิศมากแม่
setlist โหดมากยังไงก็ถ้าเผื่อแบบใครอยากไปเที่ยวเออไปเจอพวกเรานะคะ ไปเที่ยวทะเลด้วยกันได้ โอเคครับผม
ใช่ค่ะ
ก็
เฮ้ย
อะไรนะจ๊ะ
อะไรจ๊ะ
ก็คืออยากจะถามว่ารถโชว์อะใครไปบ้างในเนี้ย
อ๋อ ในนี้มีใครไป
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
บ้างนะ
ไปนะ
มีนิชา ลูกเกดแพนนะคะ แล้วก็อีก 3 คนก็คือพี่นานา น้องเพิร์ลแล้วก็
น้องขวัญ
น้อง
น้องขวัญน่ะ
ขวัญ
บอกเลยว่าไปแบบจุกๆแน่นอนเนี่ยก็ไปเจอพวกเราได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วฝากช่องทางการติดตามของพวกเราเหมือนเดิมนะคะ CGM48 ทุกช่องทางนะคะ ก็มีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ที่กำลัง mass เลยที่พวกเราเพิ่งทำไปนะคะ คือ parody ของ Shock Me Girl
Shock Me Girl
ใช่ ก็ถ้าทุกคนอยากให้มีอีก ถ้าเขามีแบบ อะไรออกมาอีกแล้วถ้าได้กระแสการตอบรับดีเดี๋ยวเราจะเล่นอีกนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Pop Up Live ของเรา
โอเค
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ
โอเคครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะพรุ่งนี้ก็น่าจะมาเวลาเดิมๆนะครับไปเล่นเกมกัน
บ๊ายบา ย
เจอกันใหม่นะครับไรหน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์สำหรับวันนี้ครับผมเจอกันใหม่ครับไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย